ต่อมาคุณแก้วตะวันพวงบุปผา แค่อาหาร ถ้ากินโดยไม่มีกิเลสก็สามารถบรรลุธรรมได้สาธุน่าถูกต้องเรื่องอาหารนี่อย่างเดียวเนี่ยคุณพิจารณาเรียนรู้เรื่องอาหารอย่างเดียว นิพพานได้ กวลิงกราหารนิพพานได้เลย คือรู้จัก พิษภัยโทษทุกข์ ที่ติดยึดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในอาหารเนี่ย กวลิงกราหารคุณต้องกินข้าวปาก เป็นคำข้าวเป็นเนี่ยกินทุเรียนกินมังคุด กิน อะไรเนี่ยมะม่วงอะไรอยู่เนี่ย กินพืชพันธุ์ธัญญาหาร กินอาหารกินข้าวกิน แป้งกินถั่วอะไรก็ว่ากันไป คุณก็ต้องเรียนรู้เรื่องไอ้ ภาวะข้างเคียงที่เป็นกิเลสกาม มันแฝงไปกิเลสกามด้วยนะอาการกินนี่กิเลสอัตตาด้วยนะ กินเขื่องเขื่องรู้รู้กินมีศักดิ์ศรีกินมีราคา อะไรก็แล้วแต่มันซ้อนเห็นไหม มันเป็นได้ทั้งกามทั้งอัตตาในเรื่องการกินนี่แหละ กินอาหารนี่เพราะงั้นเรียนรู้กามกับอัตตา ซึ่งเป็น กามสุขาริกะกับอัตตกิลมัฏฐะ ซึ่งเป็นสองอย่างคู่เอก เรียนรู้กิเลสสองอย่างนี้อย่างกลางหยาบกลางละเอียดจนกระทั่งเหลืออัตตา หมดกามและกามเนี่ยมันหมดก่อน ภายนอก ตาหูจมูกลิ้นกายเรียกว่ากามคุณห้าหมดเหลือรูปราคะอรูปราคะในอีกก็เรียนรู้จนหมดรูปราคะอรูปราคะ หมดรูปราคะอรูปราคะแล้วยังเป็นอัตตาขั้นมานะขั้นอุทธัจจะ ยังมีซ้อนในอนุสัยอีกนะ นะ มันจะกลายอุทธัจจะจะกลับมาเป็น ละเอียดย่อยเป็นภวะภวานุสัย มานานุสัยภวานุสัย อวิชชานุสัย ซ้อนไปอีกอนุสัยลึกเข้าไปอีกอาตมาก็ ยังไม่อยากลงลึกถึงว่าอาสวะกับอนุสัยแตกต่างกันอย่างไรแต่ก็ได้พยายามอธิบายและก็ได้อธิบายอยู่เป็นครั้งครั้งคราวๆก็เรียนรู้ไป ผู้ที่หมดอาสวะสิ้นแล้วก็เป็นอรหันต์ได้แล้วเพราะงั้น แม้อาตมาไม่สอนคุณก็สามารถทำให้อนุสัยสิ้นได้ ด้วยตนเองไม่ต้องเรียนตามครูบาอาจารย์ไหนอีก พระพุทธเจ้าถึงตัดรอบว่าผู้พ้นอาสวะสิ้นแล้วเป็นอรหันต์ได้ ไม่ต้องพึ่งใครอีกแล้ว คุณจะรู้เรื่องอาอนุสัยต่อจากอาสวะเป็นที่สุดได้เอง นะ อันนี้ก็ความต่างของอาสวะกับอนุสัยสุดยอดเป็นอย่างนี้ และอนุสัยสุดยอดอีกก็คืออนุสัยไม่ใช่มีแต่เรื่องของกิเลสแต่อนุสัยคือธาตุรู้คลังสมบัติ ของจิตอนุสัย เพราะฉะนั้นอนุสัยของพระโพธิสัตว์อนุสัยของพระพุทธเจ้า อนุสยะเป็นตัวตนที่เล็กละเอียดสุดๆแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องอนุสัยที่อาศัย อาศัยใช้สอยอาศัยใช้ประโยชน์ทำงานจนกว่าจะปรินิพพานเป็นปริโยสาร ก็ต้องอาศัย นี่เป็นเรื่องลึกซึ้งสุดๆเลย เป็นพระอรหันต์เป็นพระโพธิสัตว์แล้ว โพธิสัตว์ระดับสูงแล้วนะถึงจะมาพูดเรื่องนี้แล้วก็เข้าใจเรื่องนี้อ๋อสุดท้าย และจะสุดท้ายจัดการจนกระทั่งสิ้น แม้ อนุสัย อีก ถ้าคุณสิ้นอาสวะ ตายลงเป็นพระอรหันต์ตาย คุณยังไม่สามารถที่จะสิ้นอนุสัยคุณก็จะ ยังค้างอยู่ในภพที่เป็นอรูปที่สุด คล้ายๆกับอนาคามีที่ตายแล้วก็ค้างอยู่อีก ซึ่งท่านก็แจกเป็นห้า นะ แจกเป็นห้า มีรายละเอียดห้าขั้นสองแล้วก็กลางแล้วอีกสองท้าย นะ นัยยะคล้ายกันซ้อนกันของพระอรหันต์ก็คล้ายๆอนาคามีแต่มันละเอียดเกินกว่าที่เราจะไปคิด ไม่ต้องคิดหรอกถึงเวลาคุณเป็นให้ได้ก็มันก็ไปของมันเอง แต่ถ้าผู้ใดเอาตึงเป็นเป็นอาตมาถึงเคยพูดเคยบอกว่าอาตมาจะไม่เป็นพระสมณโคดมเนี่ยไม่เป็น ยอมเป็นผู้ที่จะไป ตายแล้วก็ไปตาย